พี่ทอมครูซครับกำลังจะโดนหนังเด็กแบบ Lilo and Stitch ขยี้กลาง Box Office ครับ นี่คือสิ่งที่นักวิเคราะห์ในอเมริกาบอกออกมานะครับ ถึงผลตัวเลขการเปิดตัวของหนัง 2 เรื่องนี้ที่จะเข้าฉายชนกันในประเทศอเมริกาครับ เขาบอกว่า Lilo and Stitch เนี่ยจะเปิดตัวนะครับ 3 วันแรกนะ ไปถึง 120 ล้านเหรียญสหรัฐ ถ้าตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่แท้จริงนะครับ นี่จะเป็นหนังที่เปิดตัวสูงที่สุดอันดับ 2 ของอเมริกาในปีนี้นะครับ อาจจะเป็นรองแค่ A Minecraft Movie แค่เรื่องเดียวเท่านั้นเนาะ เพราะปีนี้เนี่ยหนังใหญ่ๆทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย ที่ไม่ใช่ Minecraft เนี่ยปา 88 ล้านบ้าง 90 กว่าล้านบ้าง ยังไม่มีเรื่องไหนเกินทะลุ100 ล้านแล้วครับ ถ้า Lilo and Stitch ทำได้จริงก็เป็นข่าวใหญ่เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็นี่ถือว่าเป็นการรีเมคแอนิเมชัน Disney ที่ประสบความสำเร็จเรื่องหนึ่งเลยนะ ถ้ามันได้ถึง 120 ล้านเหรียญสหรัฐจริงๆ ในบทความเนี่ยไม่ได้บอกนะครับว่าทำไม แต่ผมอะเห็นตัวอย่างแล้วอะถ้าใครทำดู reaction ที่ผมทำอะเห็นตัวอย่างครั้งแรกผมพูดเลยว่าไอ้เหี้ยพันล้านแน่นอน เพราะเราอะสังเกตการรีเมคการทำภาคต่อของหนัง Disney มาอย่างยาวนานครับ แล้วเราจะเห็นว่าส่วนประกอบที่ทำให้มันประสบความสำเร็จทางด้านรายได้ ไม่ใช่คำวิจารณ์นะครับ ทางด้านรายได้เนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่อย่างครับหนึ่งเลยคือมันต้องเป็นงานที่ไม่เก่าจนเกินไปครับ เป็นงานที่ทำให้เด็ก gen นี้ ผู้ใหญ่ใน gen นี้ เคยเป็นงานที่เคยดูตอนเด็ก และเป็นเด็กๆที่ดูสตรีมมิ่งเรื่องนี้มาตอนเด็กๆ และ Lilo and Stitch เป็นหนึ่งในนั้นครับ อย่างที่สองเลยคือมันต้องมีความเป็นหนังที่เป็นหนังเด็กมากๆครับ หนังที่เป็นความเป็นหนังขายความน่ารัก ไม่มีพิษมีภัย ไม่มีความหนักหนาทาง story เป็นอะไรที่ตรงไปตรงมาเห็นชัดเจนว่ากูขายความเป็นเด็ก กูขายความสนุก กูขายความบันเทิง กูไม่มีอะไรอย่างอื่นเลย กูไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นเลย ถ้าสองอย่างนี้ผสมรวมกันได้ เป็นสิ่งเป็นความ nostalgia หน่อยๆ คน gen นี้รู้จัก คน gen เด็กรู้จัก มีความแบบไม่มีพิษภัย เป็นหนังตลกหนังสนุก ไม่มีอะไรจริงจังอยู่ในหนังเรื่องนี้เลย โอ้โห นี่คือแบบพันล้านแน่ๆ อย่างโมอาน่า2เนี่ย ชัดเจนเลยครับคำวิจารณ์ไม่ได้ดี แต่มี2อย่างนี้ ความเป็น nostalgia ความเด็กโตมาและมีความเป็นหนังเด็กมากๆ โอ้โหผสานกันตุ้ม 1,000 ล้านครับทำเงิน อะไร อันดับ 2 หนังทำเงินสูงสุดตลอดกาลทั้งที่คำวิจารณ์ของหนังไม่ได้ดีเลย ผมคิดว่า Lilo and Stitch เนี่ยจะตกร่องนี้และอาจจะเป็นคู่แข่งกับ Minecraft เป็นหนังที่ทำเงินสูงที่สุดของปี ก็เป็นไปได้นะครับ เป็น perfect combo ที่เหมาะมาก ๆ ในการทำเงิน ส่วน Mission Impossible The Final Reckoning ของพี่ทอมครูซเป็นที่รักของผมที่อุตส่าห์ไปเกาะเครื่องบินจริงๆบืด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 ทุ่มเทชีวิตเนี่ย นักวิเคราะห์เนี่ยจะบอกว่าเปิดตัวประมาณ 80 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งย้ำก่อนนะ 80 ล้านเหรียญสหรัฐสำหรับหนังบู๊แบบ Mission Impossible นี่จะเป็นตัวเลขที่เปิดตัวสูงที่สุดในแฟรนไชส์นี้เลยนะครับ บางคนถาม เฮ้ย 80 ล้านนี่สูงของ Mission Impossible หรอ ใช่ครับ Mission Impossible ไม่มีภาคไหนที่เปิดตัวเยอะแยะมากมายนะครับ เปิดประมาณนี้หมด เพราะอะไร เพราะคนที่ดูหนัง Mission คนที่ดูหนังสายลับ คือคนแก่ครับ เด็กรุ่นใหม่ไม่ดูหนังสายลับแอคชั่นแล้วนะครับ คนที่เป็นแบบวัยที่เข้าโรงกันเยอะๆ เขาไม่ค่อยดูแล้วครับ ก็จะมีแต่คนแก่40 ขึ้น 50 ขึ้น 30 30 ปลายจะดู Mission Impossible และ 80 ล้านเนี่ยแปลว่าหนังเรื่องนี้สามารถดึงดูดโอ้ย โทษทีครับ ตัวเลข 80 ล้านเนี่ยแปลว่ามันก็ดึงดูดได้เยอะมากกว่าหนังแอคชั่นทั่วไปซะแล้วอย่าง The Accountant 2 อ่ะโอ้โหเปิดตัวน้อยมากนะครับ 10-20 ล้านเองมั้งใช่ไหมก็เป็นหนังแอคชั่นมันก็จะเป็น feel ประมาณนั้น ผมเชื่อว่าทอมครูซอ่ะ มันสามารถดึงดูดคนได้ในอเมริการะดับหนึ่งแต่ว่าตัวเลขนอกอเมริกาต่างหากที่น่าจะเป็นตัวที่ช่วยหนังได้จริงๆ เพราะฉะนั้นตัวเลข 80 ล้านเราดูเป็นก้อนแห่งความสุข ไปดีกว่าครับ แต่ว่าตัวเลขที่ทอมครูซหวังจริงๆผมคิดว่าจะเป็นตลาดโลกซะมากกว่านะครับ ส่วนหนึ่งที่ทำให้หนังมันสามารถที่จะเฮ้ย 80 ล้านในอเมริกาได้คืออะไร ก็คือการตลาดของหนังครับที่ทำท่าทำทางว่าจะกลายเป็นหนังภาคสุดท้ายแล้วจริงๆของทอมครูซ ถามว่ามีโอกาสเป็นแบบนั้น 100% ไหมก็ผมใช้คำว่าประมาณ 80% แล้วกัน เพราะว่าจริงๆแล้วทำไมทอมครูซถึงได้เลิกทำ Mission Impossible เพราะว่าเขาจะย้ายบ้านครับ Mission Impossible เป็นงานที่ทอมครูซทำกับค่ายอื่นนะครับ แต่ว่าทอมครูซเนี่ยเขาจะย้ายไปทำหนังแบบจริงๆจังๆกับ Warner Brothers ถึงขั้นมีออฟฟิศถึงขั้นจริงๆจังๆอยู่กับ Warner Brothers เลยแล้ว Mission Impossible เนี่ยก็น่าจะเป็นงานปิดท้ายที่เขาทำนอกค่ายเป็นครั้งสุดท้ายที่โปรดิวเซอร์ตัวเองแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันว่าจะเป็น Mission Impossible ภาคสุดท้ายจริงๆ และก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันว่า Paramount ก็บอกว่าพี่ครับ ภาคนี้พี่ถลุงผมไป 400 ล้าน ผมไม่ไหวแล้วนะครับพี่ เราจบกันตรงนี้เถอะครับพี่ก็มีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกัน ถามว่า 2 เรื่องนี้จะมีโอกาสเป็น Barbenheimer ไหมครับ ผมคิดว่าในเชิงของการเป็นอีเวนต์และกระแส ผมว่ามันไม่เกิดครับ เพราะทั้ง 2 อันเขาเรียกว่าเป็นหนังที่ไม่มีความ significant ในแง่ของความสำคัญในแง่ของการเป็น culture ขนาดนั้น มันเป็นหนังที่น่าสนใจใน week นั้นเฉยๆ มันน่าสนใจในเดือนนั้นเป็นที่พูดถึงใน week นั้น แต่การจะสร้าง Barbenheimer มันต้องมีกระแสมี เขาเรียกว่าเป็นอีเวนต์สำคัญที่มันแตกต่าง การสร้างมีมอะไรพวกนี้ให้ได้ ผมคิดว่า Mission Impossible กับ Lilo and Stitch ยังไม่ถึงจุดนั้น แต่มันสามารถจะเป็นหนังที่ทำเงินเยอะทั้งคู่ ในสัปดาห์เปิดตัวตัวเองทั้งคู่ มีโอกาสไหม มีโอกาสแน่นอน เพราะมันไม่ได้แข่งกันด้วยการเป็นหนังชนิดเดียวกัน Lilo and Stitch คือหนังครอบครัวเด็ก Mission Impossible คือหนังผู้ใหญ่กับคนแก่ มันสามารถเข้าโรงพร้อมกันได้เพราะว่าคนดูคนละกลุ่มเท่านั้นเอง แต่อย่างที่บอกครับ หนังมันพอเป็นหนังครอบครัว มันก็จะมีโอกาสมากๆเลยที่ไปดูกันรอบหนึ่ง4 คน 3 คนขนาด Mission Impossible มันก็ ดูกับเพื่อน 2 คน 3 คน หรือบางทีไปดูคนเดียวอะไรแบบนี้มันก็เลยอาจจะมีโอกาสที่ Lilo and Stitch จะเป็นผู้ชนะมากกว่า Mission Impossible แต่ได้ข่าวมาว่า Lilo and Stitch ทุนสร้างไม่ถึง 100 ล้านด้วยนะ ก็ไม่รู้จริงไม่จริงยังไงแต่ก็มีโอกาสว่าดาราน้อยมาก ก็เลยมีโอกาสเหมือนกันว่า Lilo and Stitch อาจจะเป็นงานที่มีกำไร มากที่สุดในปี 2025 ก็เป็นไปได้นะครับอ่ะด้วยกับนักวิเคราะห์อเมริกาไหมครับ หรือเห็นด้วยกับผมไหมว่า Lilo and Stitch จะเป็นหนังที่กำไรมหาศาลในปี 2025 หรือคุณเชื่อว่าไม่พี่ ผมเชื่อว่า Mission Impossible ต่างหากที่จะเป็นผู้ชนะในเกมเกมนี้ ก็ลองแลกเปลี่ยนลองพูดคุยกันมาได้นะครับ